Death Joke ตลกน่าตาย ดูสนุกชวนฉุกคิดโดยสสส เพื่อนเราคนหนึ่งนะ เป็นนักดื่มตัวยง ดื่มจนตับอักเสบ
แน่ละสิเหล้าเนี่ยตัวทำลายตับว่าแต่เพื่อนนายเลิกดื่มหรือยัง
ตอนแรกไม่ยอม แต่ในที่สุดก็ต้องตัด
ตัดใจไม่ดื่ม
ตัดเนื้อตับที่เสียทิ้ง ต้องเจ็บถึงจะเลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดให้โทษกับร่างกาย โดยเฉพาะกับตับ เพราะตับนั้นนอกจากจะย่อยสร้างสารอาหารสำคัญ อย่างกลูโคส โปรตีน และไขมันบางตัว ยังทำหน้าที่เก็บสารพิษเพื่อรอกำจัดอีกด้วย คนดื่มมากเซลล์ตับทำงานมากก็พัง เพราะในแอลกอฮอล์มีแป้ง น้ำตาล พอเข้าร่างกายมันจะเปลี่ยนเป็นไขมัน สะสมเข้าไปเกาะแทรกในเซลล์ตับเยอะ ตับค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น เป็นอาการตับโต ตอนนี้ยังไม่เจ็บ รอจนเป็นตับอักเสบ จะเจ็บแน่นชายโครงขวา คลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลียตัวเหลืองตาเหลือง มีไข้เสี่ยงตับวาย ตายในที่สุด ตับที่ถูกทำร้ายอย่างต่อเนื่อง จากตับปกตินิ่มๆ เหมือนตับหมู กลายเป็นตับแข็ง เนื้อตับมีพังผืดเกาะ ผิวของตับขรุขระเป็นก้อนๆ คนที่ป่วยถึงขั้นนี้จะมีอาการท้องมาน โตผิดปกติ อาเจียนเป็นเลือด เพราะเส้นเลือดในหลอดอาหารแตก ตัวผอม น้ำหนักลด ถ้ายังไม่หยุดดื่มภายใน 5 ปีกว่า 50% ตาย หรือซ้ำร้ายมะเร็งตับมา ยิ่งเจ็บปวดทรมาน โอกาสรักษาหายน้อยลง และอาจตายไวยิ่งขึ้น ไม่อยากตัดตับ ตายไว ยังไม่สายแค่หยุดดื่ม ยิ่งหยุดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะตับฟื้นฟูตัวเองได้ หยุดเลย ท่องไว้ เพื่อตับ ตับ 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 แต่ถ้าหยุดไม่ได้โทรไปที่สายด่วนเลิกเหล้า1413 เลยจ้ะ ดื่มเหล้ามากตับแข็ง เลิกแล้วจะเป็นตับอ่อนสินะ
ตับอ่อนนั่นอวัยวะส่วนอื่น
งั้นตับแข็งกลายเป็นตับแตก
ร้อนตับแตกนั่นมันตับจากที่ใช้มุงหลังคา
งั้นเลิกดื่ม ตับแข็งจะกลายเป็นตับอะไรอะ
จากตับแข็งก็กลายเป็นตับแข็งแรงไง